การทดแทนอาชีพด้วยหุ่นยนต์ Humanoid ที่ควบคุมด้วย AI ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดดหุ่นยนต์ Humanoid ที่ควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ได้กลายเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและการทำงานของมนุษย์อย่างมาก การนำหุ่นยนต์เหล่านี้มาใช้ในอาชีพต่างๆ ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ แต่ยังจุดประกายคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของแรงงานมนุษย์ บทความนี้จะสำรวจการทดแทนอาชีพสำคัญ 3 สาขาด้วยหุ่นยนต์ Humanoid ได้แก่ทนายความในมุมมองขององค์การนำข้อมูลกฎหมาย แพทย์ในมุมมองขององค์การวิเคราะห์สาเหตุของโรค และนักกีฬาในมุมของเทรนเนอร์และคู่ซ้อม พร้อมทั้งสรุปด้วยความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเมื่อหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่มนุษย์ในวงกว้าง 1. อาชีพทนายความ การนำข้อมูลกฎหมายสู่ยุค AI อาชีพทนายความเป็นหนึ่งในสาขาที่ต้องพึ่งพาความรู้และการวิเคราะห์ข้อมูลกฎหมายจำนวนมหาศาล หุ่นยนต์ Humanoid ที่ควบคุมด้วย AI สามารถปฏิวัติวงการนี้ได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยความสามารถในการประมวลผลข้อมูลกฎหมายจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายท้องถิ่นข้อบังคับระหว่างประเทศ หรือคำพิพากษาที่ผ่านมาหุ่นยนต์เหล่านี้สามารถค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ในเสี้ยววินาที และนำเสนอข้อโต้แย้งที่แม่นยำตามหลักฐานทางกฎหมาย ตัวอย่างเช่นในกรณีที่ทนายความต้องเตรียมคดี หุ่นยนต์ AI สามารถวิเคราะห์เอกสารนับพันหน้า เปรียบเทียบกับคดีในอดีตและร่างเอกสารทางกฎหมายได้โดยไม่ต้องใช้เวลานานเท่ามนุษย์ นอกจากนี้หุ่นยนต์ยังสามารถให้คำปรึกษาเบื้องต้นแก่ลูกค้าได้โดยไม่มีความลำเอียงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่มนุษย์อาจทำได้ยาก อย่างไรก็ตามการใช้หุ่นยนต์ในงานกฎหมายยังมีข้อจำกัด เช่นการตีความบริบททางวัฒนธรรมหรือการเจรจาต่อรองที่ต้องอาศัยความเข้าใจในอารมณ์มนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์แต่ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หุ่นยนต์อาจเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะในงานที่เน้นการวิเคราะห์ข้อมูลล้วนๆ 2. อาชีพแพทย์ การวิเคราะห์สาเหตุของโรคด้วยความแม่นยำเหนือมนุษย์ ในวงการแพทย์หุ่นยนต์ Humanoid ที่ควบคุมด้วย AI มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงวิธีการวินิจฉัยและรักษาโรคอย่างสิ้นเชิง ด้วยความสามารถในการประมวลผลข้อมูลทางการแพทย์จำนวนมาก เช่นผลการตรวจร่างกายประวัติผู้ป่วย และงานวิจัยล่าสุดหุ่นยนต์สามารถวิเคราะห์สาเหตุของโรคได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำกว่ามนุษย์ในบางกรณี ยกตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ AI สามารถเปรียบเทียบอาการของผู้ป่วยกับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ทั่วโลก เพื่อระบุโรคหายากที่แพทย์ทั่วไปอาจมองข้ามได้ นอกจากนี้หุ่นยนต์ยังสามารถช่วยในการผ่าตัด โดยใช้ความแม่นยำของเครื่องจักรควบคู่กับการตัดสินใจจาก AI ทำให้ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของมนุษย์ได้อย่างมาก ในอนาคตหุ่นยนต์อาจกลายเป็นผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้ในโรงพยาบาล หรือแม้แต่ทำหน้าที่เป็นแพทย์หลักในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามข้อจำกัดสำคัญคือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญขององค์การรักษาที่มนุษย์ยังคงเหนือกว่า 3. อาชีพนักกีฬา เทรนเนอร์และคู่ซ้อมแห่งอนาคต ในวงการกีฬาหุ่นยนต์ Humanoid สามารถเข้ามามีบทบาทเป็นทั้งเทรนเนอร์และคู่ซ้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลการเคลื่อนไหวของนักกีฬาแบบเรียลไทม์ หุ่นยนต์สามารถออกแบบโปรแกรมฝึกซ้อมที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนได้อย่างแม่นยำ เช่นการปรับท่าทางเพื่อลดการบาดเจ็บ หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว ในฐานะคู่ซ้อมหุ่นยนต์สามารถจำลองคู่ต่อสู้ที่มีระดับความสามารถหลากหลายได้ตามความต้องการ เช่นการเลียนแบบสไตล์การเล่นของนักเทนนิสมือหนึ่งของโลก หรือการปรับความเร็วและพลังในการฝึกซ้อมมวย นักกีฬาจะได้รับการฝึกฝนที่สม่ำเสมอและปราศจากข้อจำกัดด้านเวลา ซึ่งเทรนเนอร์ที่เป็นมนุษย์อาจไม่สามารถให้ได้ อย่างไรก็ตามหุ่นยนต์อาจขาดความสามารถในการกระตุ้นจิตใจหรือสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬา ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่โค้ชที่เป็นมนุษย์ยังคงมีจุดเด่น แม้จะมีข้อจำกัดนี้การใช้หุ่นยนต์ในวงการกีฬาก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกีฬาที่เน้นเทคนิคและความแม่นยำ สรุปและความกังวล เมื่อหุ่นยนต์ทดแทนอาชีพมนุษย์ การพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid ที่ควบคุมด้วย AI นำมาซึ่งโอกาสมหาศาลในการยกระดับประสิทธิภาพและความแม่นยำในหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทนายความที่สามารถประมวลผลข้อมูลกฎหมายได้อย่างรวดเร็ว แพทย์ที่วิเคราะห์โรคได้อย่างเฉียบคม หรือเทรนเนอร์ที่ช่วยให้นักกีฬาบรรลุศักยภาพสูงสุด เทคโนโลยีนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในอนาคตอันไกล อย่างไรก็ตามการที่หุ่นยนต์เข้ามาทดแทนอาชีพต่างๆ ก็ก่อให้เกิดความกังวลที่ไม่อาจมองข้ามได้ ประการแรกคือการสูญเสียงานของมนุษย์ เมื่อหุ่นยนต์สามารถทำงานได้ดีกว่าและถูกกว่าในหลายด้าน แรงงานมนุษย์จำนวนมากอาจถูกแทนที่ ส่งผลให้เกิดปัญหาการว่างงานและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ประการที่ 2 คือการพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป หากมนุษย์สูญเสียทักษะพื้นฐานในอาชีพต่างๆ ไปอาจทำให้สังคมเปราะบางเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่เทคโนโลยีล้มเหลว นอกจากนี้ยังมีประเด็นด้านจริยธรรมเช่นหุ่นยนต์จะตัดสินใจแทนมนุษย์ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีเพียงใด และใครจะรับผิดชอบหากเกิดความผิดพลาด ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ที่เคยเป็นหัวใจของหลายอาชีพอาจถูกแทนที่ด้วยปฏิสัมพันธ์กับเครื่องจักร ซึ่งอาจส่งผลต่อความรู้สึกและคุณค่าขององค์การเป็นมนุษย์ในระยะยาว ในท้ายที่สุดการพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid และ AI เป็นดาบสองคมที่ทั้งทรงพลังและน่ากังวล การหาจุดสมดุลระหว่างการใช้เทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สูงสุด และการรักษาคุณค่าของแรงงานมนุษย์ จะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมต้องเผชิญในอนาคตอันใกล้นี้